บวงสรวงใหญ่มหาเทพองค์แรกณเทวาลัยชัยบาดาลโดยอาจารย์บุญหนาทวีจิต 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ณ เทวาลัยชัยบาดาล อาสมแดนธรรม ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีสถาปนาองค์พระพิฆเนศปางศรีศุภทริติ คณปติ หรือปางศุภโชค สำเร็จรวดเร็ว มหาเทพผู้มีสิงห์เป็นบริวาร ขนาดความสูง 3 เมตร พระพิฆเนศปางศรีศุภทริติ คณปตินี้เป็นพระพิฆเนศปางพิเศษ ถือกำเนิดขึ้นมาจากการนิมิตเห็นรูปลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศในลักษณะนี้โดยพราหมณ์ฤาษีและโยคีที่ประเทศอินเดีย เป็นการนิมิตขึ้นมาในเวลาที่ใกล้เคียงกัน โดยองค์พระพิฆเนศได้บอกกล่าวแก่เหล่านักบวชที่ได้รับการนิมิตว่าท่านจะอวตารมาเป็นปางที่ 33 และจะปกปักรักษามนุษย์ในยุคใหม่ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง อีกทั้งยังจะประทานความเจริญก้าวหน้าและความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ซึ่งปางนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นปางที่จะได้รับพรโดยทันใจ อีกทั้งพระพิฆเนศองค์นี้ยังเป็นปางที่ได้รับศาสตราวุธต่างๆจากมหาเทพมหาเทวี8พระองค์ นั่นคือพระพรหมพระวิษณุ พระศิวะ พระแม่สรัสวตี พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี พระคันธกุมาร และพระอินทร์ ดังนั้นการกราบไหว้พระพิฆเนศองค์นี้จึงเปรียบเสมือนการได้กราบไหว้มหาเทพมหาเทวีที่สำคัญอย่างครบถ้วน โดยในพิธีอาจารย์ธารินทร์กุลชน ประธานการจัดสร้างโครงการเทวาลัยชัยบาดาล และอาจารย์พิทักษ์โควันชัย พราหมณ์พระเวทผู้ก่อตั้งสยามคเนศและทีมงานสยามคเนศเป็นผู้นำบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมสาธุชนและประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเข้าร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น โดยมีประธานในพิธีพลเอกชุติกรศรีตบุตรและพลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์เจ้ากรมสารวัตรทหารบกร่วมให้เกียรติจุดเทียนมหาชัยมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีณวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เวลา 9:20 น.พร้อมทั้งเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติอาทิพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโส ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชัยบาดาลคุณชนิดาภาศรีกิ่งแก้วคุณธัญลักษณ์ภูดิษชวนิชคุณนงเยาว์กุลชนคุณวัชรีสุนทรวัฒน์คุณสมศริอิงโพชัยคุณวิชัยอิงโพชัยคุณพีรพลแสงสุนีพันโทด็อกเตอร์พิสิทธิ์ชาญเจริญคุณอลงกตเรืองศรีได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนถวายเครื่องวัดสตรัมระหว่างการเข้าร่วมพิธีสถาปนาองค์พระพิฆเนศในครั้งนี้อีกด้วยโดยในช่วงบ่ายวันดังกล่าวได้มีการจัดแสดงเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระคเนศเสียงาโดยคณะโขนศิษย์นาฏศิลปะอ่างทองพร้อมวงปี่พาทย์จากคณะครูสำรวยแก้วสว่างตลาดปากบางหมื่นหาร150 ปีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีทั้งนี้ในการจัดสร้างองค์พระพิฆเนศองค์ดังกล่าวจึงมีความพิเศษคือ คณะผู้จัดสร้างได้เดินทางไปยังวัดสำคัญต่างๆและเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทั่วประเทศไทยและต่างประเทศเพื่อขอพลีผงธูปดินทรายชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนวัตถุมงคลต่างๆมาบรรจุไว้ใต้ฐานองค์พระพิฆเนศเพื่อให้เกิดเป็นพลังหนุนนำที่เข้มข้นสมกับชื่อปางศุภโชคสำเร็จรวดเร็วมหาเทพผู้มีสิงห์เป็นบริวารโดยหลังจากนี้ผู้ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศสามารถเดินทางเพื่อไปสักการะขอพรได้ที่เทวาลัยชัยบาดาลบรมครูหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรอาสมแดนธรรมอาจารย์บุญหนาทวีจิตเลขที่ 250/4 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจารย์บุญหนาทวีจิต 086 134 8884 086 134 8884 หรือคุณโจ้ 0956273003 คุณโจ้ 0956273003